วันนี้เห็นการบ้านของลูกสาวนะครับของพี่อิงเอยคุณพ่อก็เลยจะอัดคลิปนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ปกครองหลายๆคนที่กำลังสอน ลูกสาวลูกชายลูกหลานของเรานะครับในช่วงที่กำลัง ปิดเรียน ตอนนี้นะครับคือไม่มีการเรียน onsite นะครับแต่ว่าก็ เรียนอยู่ที่บ้านนะครับทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านผ่านการเรียน online on hand on demand นะครับหรือ on air นะครับ ซึ่งวันนี้พี่เอ๋ยก็ มีใบงานวิชาภาษา
อังกฤษ
อังกฤษนะครับซึ่งมาถามคุณพ่อคุณพ่อก็ได้บอกไปแล้วใน
Google
exercise D นะครับหรือ exercise E ทีเนี้ยคุณพ่อก็ไม่แน่ใจแต่ทีนี้คุณพ่อก็เลยมีตัวช่วยนะครับอ่ะทำไงนะครับตัวช่วย ของเรา
คือ
นี่คือโทรศัพท์ของหนูเราจะเข้าไปที่แอปชื่อว่า
Google Lens
Google Lens คลิกเลย Google Lens Google Lens คลิกเข้ามาแบบนี้ Google Lens จะเป็นกล้องนะครับจะเป็นกล้องที่สามารถ บันทึกวิดีโอบันทึกภาพหรือค้นหานะครับข้อมูลที่เราต้องการได้โดยการใช้ กล้องนะครับที่ติดมากับโทรศัพท์มือถือนะครับอ่ะเราจะเลื่อน
ตอนนี้
ไปที่แปลภาษานะครับอยู่ที่ แปลภาษาตรงนี้จากนั้นเราจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปส่องไปที่แบบฝึกหัดของหนูนะครับ พอไปส่องที่แบบฝึกหัดนะครับตอนนี้เราตั้งค่าแปลภาษาก็คือจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เราจะเห็นนะครับข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับจะถูกแปลเป็นภาษาไทย ฉะนั้นเราก็สามารถรู้ความหมายได้ง่ายๆนะครับโดยการใช้ โทรศัพท์ส่องไปที่ข้อความ นะครับ ในแผ่นกระดาษที่เราต้องการเลยยกตัวอย่างเช่น อย่างคำเนี้ย
ดู
อย่างเช่น ดูช่องคอลัมน์ตรงเนี้ย คอลัมน์ตรงนี้แปลว่าฝั่งของผู้ชาย
ผู้ชาย
ฝั่งนี้คือ
ผู้หญิง
ของผู้หญิงก็แสดงว่า คำสั่งของโจทย์นี้ก็คือเอาคำศัพท์ใช่ไหมครับคำศัพท์ที่อยู่ บนข้างบนตรงนี้อยู่ทั้งหมดกี่คำครับ12 คำคุณครูก็ให้ พี่เอ๋ยเอาคำศัพท์12คำมาใส่ลงในช่อง
ช่องผู้หญิง
คอลัมน์ซ้ายกับคอลัมน์ขวาใช่ไหมผู้ชายทางนี้ผู้ชายใช่ไหม ทางนี้ผู้ชายกับผู้หญิงฉะนั้น
ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ
เราก็ดูง่ายๆนะครับว่า ยกตัวอย่างเช่นคำอันนี้คำนี้คำนี้ เช่นคำแรก actor แปลว่านักแสดงชายแสดงว่าเราต้องใส่ช่องไหนคะ
ผู้ชาย
ช่องด้านซ้ายหรือขวาคะ
ช่องด้าน
ซ้ายใช่ไหมโอเคแค่นี้เอง
ซ้าย
หนูจะลองทำดูทีนี้ง่ายไหมทีนี้ตัวช่วยของเรา
ง่ายค่ะ
ใช้แอปอะไรนะ Google อะไรนะ
แอป Google และ
Google Lens Google Lens โอเคเป็นไงตัวช่วย
Google Lens
คุณพ่อให้หนูทำเป็นไงง่ายขึ้นไหม ดีไหมโอเคนะครับ เป็นเครื่องมือเราใช้เทคโนโลยีเกิดประโยชน์นะครับ
แค่นี้พอนะ
บ๊ายบาย เสร็จแล้ว
บ๊ายบาย
อ๋อ